มิใช่ตายแล้วจึงเป็น ดังนั้น จึงอย่าเพิ่งคิดว่าตายก็ช่างมัน ผู้ที่จะคิดเช่นนี้ได้ ก็เมื่อผู้นั้นเข้าถึงพระอรหัตผลแล้ว คืออยู่กับตายมีผลทรงตัวแล้ว แม้พระอรหันต์เอง เมื่อจบกิจแล้ว ท่านก็ดูแลร่างกายเป็นอย่างดี เพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนา เป็นการทำตามหน้าที่ ตายแล้วหรือถึงที่ตาย ตรงนั้นแหละช่างมัน ไม่ใช่จิตยังไปไม่ถึง แล้วคิดว่าตายตายก็ช่างมัน พิจารณาจุดนี้ให้ดี จะได้ไม่สำคัญผิด ดังนั้นจงอย่าประมาทในความตาย ถ้ากฎของกรรมเข้าแทรก เวลาร่างกายเจ็บป่วย มันเอาทั้งนั้นไม่เคยยกเว้นให้ใครเลย แม้แต่พระตถาคตเจ้าทุกๆพระองค์ก็ยังป่วย จึงต้องรักษาเยียวยาร่างกายไว้ให้ดี เพราะหากจิตยังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใด คำว่าประมาทในความตายไม่พึงมีในใจ เพราะร่างกายนี้ยังคงอยู่
That was a day's work, wasn't it?
ก็พึงเร่งรีบมรรคผลให้ ถึงที่สุด
All still in one piece.
ก่อนที่ร่างกายนี้จักพังลงไป
Whoa, dead body.
6. งานมาฆบูชาจะมีการเวียนเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในบวรพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันแสดงโอวาทปาติโมกข์ และเป็นวันปลงอายุสังขารของพระตถาคตเจ้าทุกๆพระองค์ด้วย เหล่านี้พึงทำทักษิณาวัตรเป็นการเคารพบูชาอย่างยิ่ง
Silver man.
แล้วสำรวจกายวาจาใจของตนเองว่า ได้ทำตามพระธรรมคำสอนของพระตถาคตเจ้าได้ครบถ้วนหรือยัง
But I've had 3 long years to search.
อย่าไป สนใจกับจริยาของผู้อื่น เพราะการพ้นทุกข์จะมีขึ้นได้ ก็ด้วยการสำรวมกายวาจาใจของตนเอง ให้อยู่ในโอวาทปาติโมกข์นั้น 7. ให้คุณหมอแนะนำทุกคนให้นึกถึงคำสอนของท่านฤาษี คือนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ไว้เป็นที่พึ่ง ก่อนออกจากบ้านให้ภาวนาพุทโธ แล้วกลืนน้ำลาย3จบ ก็จะปลอดภัย ถ้าหากไม่แน่ใจวัตถุมงคลทุกชนิดที่ท่านฤาษีได้อาราธนาพระพุทธเจ้าทำเอาไว้ ก็ใช้ได้ทุกอย่าง แม้ทรายเสก พระธาตุรวมตัว น้ำมนต์ชาตรีก็สามารถกันสารพิษ
Me a month to get it in here.
หรือกันมันตภาพรังสีได้ รวมทั้งผ้ายันต่างๆ ด้วยเหล่านี้เป็นต้น
We'll split it three ways.
แต่อย่าลืมว่าทุก คนต้องตาย
I found it. Jim's got a ship and...
ให้เตรียมจิตเตรียมใจให้พร้อม ถ้ากฎของกรรมเข้ามาถึงก็หนีไม่พ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก ยกเว้นที่เดียวคือพระนิพพาน 8. การมีชีวิตร่างกายอยู่ ก็อยู่อย่างผู้ไม่ประมาท และเมื่อความตายเข้ามาถึงพร้อมที่จะละร่างกายไปได้ โดยไม่มีความกังวลเกี่ยวกับร่างกาย เพราะซ้อมตายและพร้อมที่จะตายไว้เป็นปกติธรรมของจิตด้วยความไม่ประมาท มีมรณาและอุปสมานุสติอยู่เสมอ ผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ย่อมไม่ประมาททั้งการอยู่และการตาย จงพยายามทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมในทุกๆอิริยาบถ และทุกๆขณะจิตเถิด 9. กำหนดรู้ในเวทนาที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายนี้ว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา พึงพิจารณาเวทนาให้มาก รวมทั้งพึงถวายสังฆทานอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้เกิดอาการมึนศีรษะ วิงเวียน จากอาเจียน นับเป็นภาระกฎของกรรมของสุราเมรัยในอดีตชาติให้ผล ในครั้งนี้ด้วยจะทำให้ผลของกรรมทุเลาเบาบางลงได้ ด้วย จำไว้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ไม่ใช่เรา ไม่มีในเรา แยกส่วนออกมาให้ได้ ทำเพื่อพระพุทธศาสนา และพระนิพพานจุดเดียวเท่านั้นเป็นพอ